สำบายดีสำบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชมมา ชมคลองน้ำคือเก่า มาเปิดน้ำเบิ่งพี่น้องเปิดน้ำเปิดปั๊มน้ำ ขึ้นบ่ ฟังเสียงนำกัน ขึ้นบ่นี่ บ่แน่ใจว่าเสียงแบบนี้น้ำสิขึ้นบ่หรือบ่ขึ้น ขึ้นอยู่แล้วว่าเนาะ มีแต่แหน่พุ่นนะ โอ้โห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  คือสิขึ้นอยู่แบบนี้ อึ๊บ โอ้โห อึ๊บ โอเคเสียงแน่นๆหนักๆน่าจะขึ้น น้ำใส กกยูคาหรือว่ากกกระดาษพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าปลูกไว้นี่งามก็งามแท้ๆกรมชลประทานเขาเจ้าปลูกไว้ เนี่ย ปานเราเอามากว่า งามแท้ๆ สูงยาว คือสิขึ้นอยู่ดอกท่านผู้ชมเสียงแน่นๆแบบนี้ ระบบน้ำสูบน้ำเข้าไปในบ่อ7แรง มันจักแรงกันแน่วะบ่แน่ใจ10แรงบ่หรือเท่าไหร่นี่แหละ บ่เชี่ยวชาญทางด้านนี่ปานใดเด้อท่านผู้ชมเอ้ย เดาๆเอา โอ้10แรงซะพี่น้อง10แรง 7.5 กิโลวัตต์10 HP แม่นบ่ อาจจะเป็นแรงมัน10แรง บ่ถนัดทางด้านเทคนิค ทางด้านมอเตอร์ปานใดแต่ว่าพอดูออกน้อยๆหนึ่ง บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ งามอีหลี ตะเว็นตกดินทางพู้น นากุ้งเขาเจ้าเนาะ ที่มองเห็นนั่นก็ได้ เนี่ย บรรยากาศคลองน้ำยามมื้อแลง ระบบชลประทานเขาเจ้าพี่น้อง น้ำเขาเจ้าปล่อยมาตลอดทั้งปี แถวนี้เขาเจ้าทำการเกษตรหลายพี่น้อง ปลูกข้าว ปลูกพืชต่างๆ แล้วก็มีพวกปศุสัตว์ การเลี้ยงไก่หยังต่างๆ แถวเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงหยัง เลี้ยงสัตว์น้ำ หลากหลายอาชีพแถวนี้เขาเจ้าเฮ็ดกัน โอเค โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ออกมาเปิดปั๊มน้ำซื่อๆ กกกระเดางามๆ กกสะเดา พอดีเป็นฮ่ม พอดีเป็นฮ่มให้มอเตอร์เนาะ กันแดด กันความร้อนแน่ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดหลังคาไว้อยู่หั่นน่ะ มีหลังคาอยู่ แล้วก็รักษาต้น